ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุปูทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับผมหมอแคนเต๋าคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้อง กา คลิปที่แล้วครับเฮาพาพี่น้องเฮ็ดตอกไปแล้วทั้งเบิดสาม อี พี ครับวิธีเขาตอกสั้นหนูผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็เข้าไปติดตามเบิ่งครับก็ถือว่าละเอียดครับเฮ็ดให้เบิ่งตั้งว่าสาม อี พี ทั้งวิธีเขา วิธีเขาวานเฮ็ดให้มันหมานเฮ็ดให้มันขลังเฮ็ดให้มันอาถรรพ์ครับบอกพี่น้องไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้เฮาสิพาพี่น้อง มาเบิ่งตุ้มใหญ่ครับ ตุ้มใหญ่ตุ้มยี่สิบนิ้วที่พี่น้องเห็นผ่านๆตาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้เฮาเฮ็ดแล้วแล้วครับเฮ็ดแล้วเฮ็ดง่าแล้วแล้วใจพี่น้องเบิ่ง สวดทรงของมันเป็นหยังผมจึงเฮ็ด อ่าตุ้มยี่สิบนิ้ว อันนี้ยี่สิบนิ้วครับตุ้มใหญ่นี่ ถือว่าเป็นลูกแรกของโลกก็ว่าได้ครับ เป็นหยังจังเฮ็ดขึ้นมาครับผมเฮ็ดมาทดแทนตุ้มตะเพียนครับเพราะว่าตุ้มปลาตะเพียนนี่ตุ้มแบบนี้ นี่ ตุ้มแบบนี้เขาใส่บ่ได้หลายปีพี่น้องมันอ่อนมันมันอ่อนดอกมัน การสานช่วงนี้มันต้องใส่ตอกบางครับ นี่เขาก็เลยคิดเฮ็ดเป็นหน่วยใหญ่เป็นตุ้มยี่สิบนิ้วขึ้นมาครับนี่อยู่ข้างหลังผมนี่ให้มันแข็งครับให้มันแข็งแรงให้มันใส่ได้หลายปีกว่าเก่าครับ กับจักมันสิแข็งแรงส่ำใดมันสิทนส่ำใดกะเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งความแข็งแรงของมันครับแล้วก็ให้เบิ่ง รูปลักษณ์ของมันลักษณะของมันอันนี้ผมเฮ็ดใส่เฮ็ดหลอดใส่พร้อมครับไว้แต่ใส่เหยื่อเดี๋ยวสิถอดให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับผมเดี๋ยวจะเอากล้องเข้ามาพี่ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ เบิ่งเป็น ตุ้มลานยักษ์ลูกแรกของโลกครับพี่น้อง นี่ลูกแรกของโลกสิบห้านิ้วเขาพาพี่น้องเฮ็ดไปแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วว่าแม่นพาเฮ็ดไปแล้วนี่ ไปใส่ให้เบิ่งแล้วครับนี่ตุ้มสิบห้านิ้วอันนี้ง่าผมเฮ็ดใหม่ครับนี่ ตัวง่าตัวเก่าหัน มันหักครับปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเขา มันจะบ่ได้เป็น เป็นโลแล้วครับปลาตัวนั้นเขาไปเตะง่าหักผมเลยมา มาแกะมาแก้ง่าใหม่ ก็ยับให้มันใหญ่กว่าเก่าแล้วก็ เฮ็ดให้มันเปิดกว่าเก่าครับ มันก็เขาเขาดีอยู่นี่ครับนี่เมื่อเราไปใส่ร่องก็ได้อยู่จักสี่โลครับนี่หลังนี่ เอาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเอาไปใส่ตั้งใส่ร่องซื่อๆเอาไปร่องร่องแซ่ใส่ง่าเบิ่งนะ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเดี๋ยว มื้อนี้ผมสิไปตัดลักครับนี่ผมเอามีดมานี่ตัดลักมามื้อนี้ล่ะสิเอาตุ้มใหญ่ซุมนี้ลงครับแล้วก็เอาตุ้มตัวนี้ลงตุ้มน้อยสิบ่ทันลงครับเพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่มันหาหม่องใส่ยากสิบ่ใส่หลายหลังสิใส่ สามหลังสี่หลังพอได้กินซะก่อนพี่น้อง เทิงหม่องใส่ก็บ่มีปีนี้มัน เขาเจ้าเฮ็ดตะลิงครับ อันนี้เดี๋ยวสิพาเฮ็ดพี่น้องนี่แต่ว่ามันก็บ่เต็มสิบห้านิ้วเต็มดอกครับประมาณสิบสี่กว่าๆเกือบสิบห้าตอนเฮ็ดหน่วยใหม่ผมสิเฮ็ดเฮ็ดให้มันเต็มกว่านี้ครับให้มันเต็มแล้วก็สูงก็เดี๋ยวซ้ำเก่าสิบ่สูงแห้งพี่น้องเฮ็ดตุ่มผมสิบ่เฮ็ดสูงแห้งมันใส่ยากครับมันสิโพน้ำเฮาเฮ็ดต่ำๆแล้วก็เฮ็ดใหญ่เอาต่ำก็ว่ามันต่ำแห้งหรอว่าให้มันสมส่วนพอดีของมันเดี๋ยวจะเอากล้องมาเบิ่งตุ้ม ยี่สิบนิ้วครับตุ้มลานยักษ์ยี่สิบนิ้วลูกแรกของโลกก็ว่าได้พี่น้อง อันนี้เฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งเป็น คร่าวๆเป็นตัวอย่างครับเดี๋ยวสูตร การเฮ็ดคันมันเข้าดีผมจังสิบอกพี่น้องว่าสัดส่วนมันเท่าใดครับจังว่ากันในข้าวต่อไปครับ ข้าวนี่ให้เบิ่งรูปลักษณะของมันก่อนครับเบิ่งความงามความแข็งแรงครับพี่น้อง เอามาพี่น้อง มาเบิ่งตุ้มลานยักษ์ สองหน้างาเทอร์โบครับลูกแรกของโลกครับเป็นยังจังว่าลูกแรกของโลก บัดที่ว่าผมไปลอกเลียนแบบไผมานะก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเฮ็ดนำผมก็บ่ได้ว่าครับ คันพี่น้องอยากเห็นแล้วโอ้คักเป็นตาเฮ็ดนำก็เฮ็ดและตามสบายเลยครับตอนนี้เฮ็ดลงไว้ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ อันนี้เป็นง่าง่าคู่เทอร์โบครับ ง่าเทอร์โบเด้ครับบ่แม่นง่านักเลงเด้ตัวนี้ใส่นี่ พี่น้องเบิ่ง ง่าเทอร์โบมันเป็นจั่งใดครับมันสิบ่ขัดกันแฮงครับ ง่าเทอร์โบปลายมันสิจะลดกันคือเฮาเอามือนบใส่กันนี่ นี่มันสิบ่สานครับหลังนี่จังแม่นง่านักเลงครับนี่ เขาดีทั้งทั้งสองง่าครับ แต่ว่าง่าเทอร์โบนี่ผมเฮ็ดมาแก้ง่าตัวนี้ซื่อๆครับ เฮ็ด หาสูตรมาแก้เป็นแก้ง่านักเลงซื่อๆเพราะว่าคู่ง่านักเลงนี่ ยามไปใส่แข่งหมู่ขันหมู่ใส่ง่านักเลงผมก็ใส่ง่าเทอร์โบ ไปใส่แข่งกันครับตอนนี้บ่ได้เปิดเผยครับง่าเทอร์โบนี่เอาไว้โอกาสต่อๆไป แต่ง่านักเลงก็สุดยอดแล้วพี่น้องผู้เพิ่นเอาไปเฮ็ดใส่นี่ ไปเบิ่งเอาในคอมเมนต์ครับสูตรที่ผมพาเฮ็ดง่านั่นง่าสูตรคู่ง่านักเลง เพิ่นแต่งถือแต่งโยคู่โยค่ายเอาเรียบร้อยเพิ่นไปใส่สองหลังได้มือละสิบกิโลครับเพิ่นใส่ อันไปเบิ่งเอาครับคอมเมนต์บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับง่านักเลงผู้ใดบ่ทันเห็นสูตรง่านักเลงก็ไปเบิ่งเอาครับ อันนี้ง่าเทอร์โบนี่จังโอกาสต่อๆไปครับ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้สองหน้าครับ ยี่สิบนิ้วครับ ลูกแรกของโลก อันนี้ตอกติวเบิด ทุกส่วนครับ บ่มีคำว่าบ่ติวครับไล่ไปแต่พื้นนี่ครับพื้นนี่ก็ติวครับนี่ นี่ อันบ่แม่นติวเอาทิ่มเลยครับพาผมพาทิ่มเลยเบิดไม้ ห้วยสิบ่เจ็ดแปดท่อนบ่ครับแต่อยู่นี่ท่อนละสองป่องครับเอามาเฮ็ดนี่ อันนี้ก็ติวครับตอกสารอันนี้ก็ติวติวหนาพร้อมครับนี่ นี่ก็ติวครับนี่ อันนี้ก็ติวครับ ติวเบิดหน่วยครับ บัดนี้ผมเฮ็ดหลอดใส่ข้างในพี่น้องบัดนี้นี่เห็นบ่หลอดมันหลอดใส่เหยื่อครับนี่ นี่ นี่ฝาปิดมันครับนี่ ฝาปิดเฮ็ดไม้คัดใส่นี่ครับนี่คัดใส่เสียกนี่นี่ ปิดอย่างดีมิดชิดเลยครับ หลอดมันถอดออกได้ครับนี่ นี่นี่ตอกมันเหลือผมก็เลยสานตามธรรมดาผมสิเอาตะข่ายดำเฮ็ดครับเฮ็ดหลอดมัน หลอดเหยื่อหลอดตุ้มใหญ่ เฮาอยากใส่เหยื่อเฮาก็ใส่ในนี้ครับแล้วก็ใส่ในลานมันพร้อมใส่ในนี้ก็บ่ให้มันกินเบิดง่าย เฮาก็เอาลงใส่นี่เอาเข้าใส่เอาเหยื่อใส่ ปลามันก็สิค่อยตอดกินคันเฮ็ดที่หลายมันก็ตอดบ่ออกพี่น้อง คันทางเที่ยเฮาอยากใส่ปลากดนะถ้ายามปลาขึ้นปลากดมาเฮาบ่อยากใส่ปลาขาวเฮาก็เอาเหยื่อปลากดใส่ในหัน เพราะว่าคันสิเอาเหยื่อปลากดคันเฮาเอาทิ่มลงในหันเลยนี่คันบ่มีหลอดมันฟูหนีเบิดครับ เพราะเหยื่อปลากดเป็นเหยื่อเน่าๆผมจะเอาใส่ปลากดลองเบิ่งนำครับหลังนี้ก็ผมสิเฮ็ดหลอดใส่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ วันนี้ผมจะให้เบิ่ง ความแข็งแรงของมันครับ ว่ามันแข็งแรงส่ำใดครับ ตุ้มยี่สิบนิ้ว ผมเฮ็ดมาทดแทนอันนี้นี่พี่น้องนี่ อันนี้อันนี้เป็นหยัง มันก็ใส่ดีครับเขาดีแต่ว่ามันอ่อนเห็นบ่นี่พี่น้องเบิ่งนี่ มันแหลวครับนี่ เฮาก็ใส่ไปได้สองปีสามปีมันก็เริ่มผุพังครับตอนตัวนี้ผมคิดว่าหาปีนี้ จังไดก็ได้ครับนี่ เพราะว่ามันแข็งแรงกว่ากันพี่น้องบีบบ่เข้าเด้ ความแข็งแรงเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันแข็งแรงส่ำใดครับ สิทดสอบให้เบิ่ง เอาพี่น้อง พาทดสอบความแข็งแรงของตุ่มครับ เป็นหยังจังผมจังบ่ขายครับเพิ่นให้ สองพัน เพราะมันเฮ็ดยากแล้วมันก็แข็งครับตุ่มน้อยนี่ผมสิทดสอบให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิแข็งส่ำใดครับมันแข็งแรงส่ำใดครับ อันนี้ยี่สิบนิ้วครับเฉพาะกงมันพื้นใต้มันหันกะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับ แต่เฉพาะง่ามันนี่ก็คันผู้อื่นขายเพิ่นก็ขายประมาณสองร้อยครับง่าง่ายาว ของผมนี่ ผมขายอยู่ร้อยร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบง่ารุ่นใหญ่นี่ครับคันตุ้มน้อยจังแปดสิบบาทพี่น้องเดี๋ยวสิทดสอบให้เบิ่งครับ ว่ามันสิแข็งส่ำใดมันสิเห็นบ่นี่ เอามาพี่น้อง ทดสอบให้เบิ่งครับอันนี้คมบ่ติงครับ คมจังสิ บ่ติงครับขึ้นได้เลยครับนี่พี่น้อง นี่ ขึ้นจังสิเลยครับ ความแข็งของมันครับตะซุ่มไก่ยังนั่งยากพี่น้อง ขึ้นทางนี้ก็ได้ครับนี่ นี่ นี่ครับนั่งจังสิเลยครับ ความแข็งของมัน บ่มีหัก ขันตอกไม้ไผ่เบิด เบิดล่ำเครื่องครับเฉพาะไม้ไผ่ไม้ล่ำใหญ่ๆไม้ไผ่บาน ตัวนี้เฮ็ดติวล้วนๆครับพี่น้องอันนี้ความแข็งแรงของมันครับ แล้วก็หนักเพราะว่ามันหนาครับ ติวเบิด นี่แผ่นหลังมันนี่ก็ติวครับนี่ เบิ่งแผ่นท้องมันครับมันใหญ่ส่ำใดครับ อันนี้กะบ่แม่น ว่าลูก ลูก ที่แรกของผมหรอกครับ แต่ว่าผมสานนี่หน่วยแรกแต่ว่ามันมีตัวอย่างของผมมาผม ให้สร้างเพิ่นสานให้ปีกายขึ้นหน่วยนี้ครับ หน่วยนี้พี่น้อง นี่ พี่น้องอาจจะเคยเบิ่งผมยามครับหน่วยนี้ ก็บ่ขั้นบ่บ่เข้าปานใดครับก็ได้อยู่เที่ยละ สี่โลห้าโลอยู่ยามหลังนี้ เพราะว่า ปีกายนี่มันยังเฮ็ดง่าบ่ทันถือครับ ง่ามันตัวนี้ผมเฮ็ดใส่ไม้แล้วนี่ มันมีง่าเดียวครับ แต่ตะเก่าบัดนี้ผมเลยมาเจาะเพิ่มอีกเจาะเพิ่มอีกมันเป็นง่าน้อย ตามจริงก็มีง่าเดียวครับหลังนี้เพิ่นสานเป็นลูกทดลองครับแต่ว่าเป็นอันนี้บ่แม่นติวพี่น้อง หน่วยนี้บ่แม่นติวครับ เป็นตอกธรรมดาแต่ว่าก็ใส่ได้อีกอยู่ครับนี่ปีนี้ก็ถือว่ายังแข็งอยู่แต่ก็ปานใดเพิ่นสานบ่แข็งหั้นนะ อันนี้ผมมาสานเอาไม้เด่น ปากมันนี่ผมแกะออกผมสานเอาไม้ อันตัวนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่นี่ซุ่มตอกไม้นี่ครับ ผมสานเอาไม้สานขึ้นไม้ครับตัวน้อยนี่ ก็นี่เป็นเป็นลูกต้นแบบครับมันก็บ่ได้ส่งดอกเพิ่นเพิ่นสานบ่เป็นนะก็หน่วยแรกของเพิ่นคือกันวันนี้ผมก็เอามาแจ้เป็นส่งตัวนี้ครับ แจ้เป็นหน่วยนี้ครับ ได้สวดส่งมาแล้วเฮ็ดเป็นง่าคู่ครับเป็นหยังจังเฮ็ดง่าคู่ ขันง่าเดียว มันก็เข้าคือกันครับคือตุ้มปลาตะเพียนนั้นมีง่าเดียวก็เข้าแบบ หลังขี้ไล่สี่โลห้าโลครับ ตุ้มใหญ่ๆจังซี่ แล้วก็คันมันเข้าอีหลีก็เป็นสิบกิโลครับตุ้มตะเพียนนี่ลังหนึ่งลังหนึ่ง อันนี้คือกันครับนี่ อันนี้คันเฮาเฮ็ดง่าเดียว บัดห้าตัวใหญ่ๆเขามันเข้าไปมันเตะง่ามาขัดพี่น้องมันเตะง่ามาขัดกัน แต่ว่าส่วนมากก็บ่ขัดดอกว่าถ้าว่าห้างเทียมมันก็ขัด บัดห้ามันขัดปุ๊บง่านี่ขัดมันก็ยังอีกง่าหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ผมสิเฮ็ดสองง่าแต่แต่ว่าลูกต่อไปผมสิเฮ็ดง่าเดียวครับแต่ว่าสิเฮ็ดง่าใหญ่ง่าช่องใหญ่ก็นี่แหละสิเฮ็ดง่าเดียวน้ำแน่เฮ็ดสองง่าน้ำแน่ครับ คันง่าเดียวก็แล้วไว้คันสองง่าก็ ก็แห้งนานแล้วครับอันตัวนี้ก็สิได้สารใหญ่กว่าเก่าแล้วก็ช่องง่าก็ได้ตัดอีกผืนง่าก็เพิ่มขึ้นอีกสองง่าครับ อันนี้คือผมกอกสิเฮ็ดสองง่าคือเวลามันขัดให้มันเหลือง่าใดง่าหนึ่งพี่น้อง นี่ความแข็งแรงให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วครับ บัดนี้สิพาพี่น้องเอาไปใส่ครับ แล้วนี่ผมจะไปตัดลักแล้วก็เอาไปใส่ลองเบิ่งมันสิเข้าหรือบ่เข้าครับ หลังใหญ่ๆนี่อันนี้ตุ้มไม้ ก็ใส่ที่แรกก็สิบ่ทันเข้าปานใดครับแต่พี่น้องจังติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ครับพี่น้อง ก็ ลักษณะตุ้มใหญ่เฮาก็พาพี่น้องเบิ่งไปแล้วครับ ความแข็งแรงก็พาเบิ่งไปแล้วมันแข็งแรงส่ำใดครับง่าสองง่า ความสูงก็ สิประมาณจักแปดสิบหรือเท่าใดน่ะบ่บ่ได้บ่ได้วัดครับนี่เดี๋ยวให้มันเข้ามันผ่านครับจังสิพาเฮ็ดบ่ได้แพงจักสูตรครับอยู่นี่อันนี้ก็สิพาเฮ็ดครับนี่ ผู้คนเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วล่ะเพิ่นก็โทรมาถามเอาว่าเฮ็ดช่องง่าเท่าใดเท่านั้นเท่านี้ครับ ผมก็บอกไปมันก็บ่ได้วัดนะผมก็กากาเอาอันนี้ก็สิประมาณหกสิบห้าหรือหก เพราะผมเฮ็ดผมสิบ่ค่อยได้วัดนะผมสิกาเอากาเอาเลยเอาศอกเฮานี่ทาบแล้วก็คืบไปจังซี่โลดนะ คันวัดมีแต่วัดกงมันไว้ครับ วัดกงดึงมันได้จักนิ้วจักนิ้ว เดี๋ยวจังสิพาเฮ็ดครับให้มันเข้าผ่านๆก่อนผู้ใดอยากเฮ็ดก็จังทักมาถามเอา ตุ้มตุ่มใหญ่ก็สิพาสารอยู่ดอกผู้บ่เข้าใจเลยก็มีครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปใช้ครับคลิปต่อไปลมหนาวเริ่มออกมาแล้วก็ส่งสิเข้าแน่น้ำก็บ่ทันลงปานใดดอก ให้น้ำลงจังน้อยเฮาก็ใส่แซ่ไปพร้อมต่างแซ่ไปพร้อมน้ำลงมันก็สิคือสิเข้าพอดีน่าคิดว่ามื้อนี้ผมสิไปเลาะตัดหลักครับ ครับผม กะยังค้างพี่น้องอีกหลายคลิปที่บ่ทันพาเฮ็ดเดี๋ยวสิพาเขาเขาง่าตุ้มอันนี้ครับนี่เพิ่นก็ขอมาแตะโดนนั่นแหละ โม่ง่าตุ้มปลาตะเพียนครับผู้ลางคนซื้อมาใส่แล้วมันบ่เข้าครับ เป็นหยังมันจังบ่เข้ามันก็อยู่น้ำง่ามันนี่แหละพี่น้องการเข้าง่านี่แหละ ผมกับหลายท่านหลายคนผมก็บอกให้แก้ไปแล้วก็เข้าครับ บ่เคยได้สิบโลก็ได้ บ่เคยได้หาโลก็ได้ครับ เขาแต่งง่ามันแก่ง่ามันเดี๋ยวอีผ้าเขาครับเขาง่าตะเพียนแต่ง่าสูตรเขาทักนี่ละแล้วเขาเฮ็ดง่าไงเขาจังมาเขาครับอันนี้เอาไว้โอกาสต่อๆไป แล้วก็บอกเล้าง่าก็สิพาเฮ็ดไปเรื่อยๆกะ งามได้ลงใส่ตุ้มนี่มันก็สิได้พาพี่น้องเฮ็ดสูตรเงียด้วยครับบัดนี้ สิเฮ็ดสูตรให้สูตร เอาง่ายๆพอใส่ อุปกรณ์บ่ต้องเอาหลายก็ดอกคนคนมันก็หายากอีหลีก็เห็นใจกันครับแต่ว่าสูตรที่เฮาลงให้พี่น้องไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งเอาคอมเมนต์ว่ามันเข้าดีบ่เข้าดีส่ำใดก็ไปเบิ่งเอาครับอันนี้บ่เว้าหลายครับมองหันผู้เฮ็ดใส่มาแล้วก็สิฮู้จักว่ามัน มันดีส่ำใดหั้นนะสูตรเนี่ยที่บอกไปแต่ละสูตร ก็เป็นสูตรที่ผมใส่เองครับ เฮ็ดเฮ็ดเองเฮ็ดหาเองจนมันเข้าพุ่นล่ะพี่น้อง ก็ปีนี้คิดว่า ต้องได้ สามสี่ สูตร หรือสิหลายกว่าหันพุ่นล่ะสิพาพี่น้องเฮ็ดเพราะว่าพี่น้องขอไว้แต่โดนๆแล้วสูตรทางสูตรปลาเพี้ยสูตรปลาสกาง สูตรปลาตะเพียนนี่ก็สิให้อีกครับ เอาเป็นสูตรง่ายๆก็มันมีหลายสูตรครับปลาตะเพียนสูตรดำก็มีสูตรดำก็ อาจจะเฮ็ดให้เบิ่งครับเพราะว่ากับ เอฟ ซี ก็ขอมาจากเบิ่งอยู่เนี่ยสูตรดำนี่ ครับผม กาขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง กาให้อยู่ดีมีแห้งครับผมความเจ็บจะได้ความไข้จะมี กาให้ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนครับกะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามกด subscribe ให้นำ คัน ผู้ติดตามหลายๆฮอดจัก แสน sub จังซี่ผมเฮ็ดแจกครับตุ่ม ตุ่มล้านน้อยเฮานี่จักเศร้าหน่วยสามสิบหน่วยซุ่มตอกซุ่มหยังล่ะเฮ็ดแจกจับสลากให้พี่น้องโลดครับแล้วแต่ โอกาสพี่น้องติดตามหลายอีหลีผมผมเฮ็ดให้แจกให้อีหลีครับคันพี่น้องติดตามได้ฮอดแสนขึ้นไปก็ถือว่าพี่น้องให้ความสนใจ ในด้านตุ้มใน ด้านการหาอยู่หากิน ยาสมุนไพรก็บ่ทันได้ไปเบิ่งพาไปเบิ่งจักอันพี่น้องเอ้ย เอาละครับจังพ้อกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ